สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาบ้านหอกองบรบือครับ บรรยากาศดีครับ สิพามาเบิ่งหยังติ มาเบิ่งสวนบ้านสวนครับของพี่ไล เดี๋ยวผมพามาชมบ่อปลาครับ อันนี้ผมยืนอยู่เทิงคูนะครับพี่น้อง มันจะเป็นคลองไส้ไก่อ้อม อันนี้ก็คือ มีผักตบ อันนี้คือธรรมชาติครับ มีปลาหลายคักเลยครับ มีบัวพร้อม น้ำเขียวๆเนี่ยคือปลาหลายครับ เพิ่นเฮ็ด มีทั้งหมด 7 บ่อนะครับ อันนี้จะมีบ่อปลา บ่อปลาดุก บ่อปลาดุกครับ เมื่อกี้เพิ่นหว่านเหยื่อลง โอ้ ตุ้มต่ำตุ้มต่ำเลย บรรยากาศธรรมชาติครับ น่าอยู่มากครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดีครับ มีต้นกล้วย ต้นไม้ อันนี้ศาลาเพิ่นเฮ็ดใหม่เบิ่งพี่น้อง เป็นตานั่งสังสรรค์ดีคักครับ อยู่ริมน้ำเลยนี่ มีผักตบด้วย บรรยากาศดีธรรมชาติครับ อีกศาลาหนึ่งครับพี่น้อง พามาชม โอ้ สุดยอดครับ มันมีอยู่ 7 บ่อ เป็นบรรยากาศบ้านสวนธรรมชาติอีหลีครับ ลมก็เย็นสำบายนี่ น่าอยู่อีหลีพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด เพิ่นออกแบบได้ดีอีหลีครับ วิวบรรยากาศธรรมชาติมาฝาก นะ โอ้ สุดยอดอีหลี เป็นตาอยู่คักครับ เบิ่งว่า พี่น้องเอ้ย งามอีหลี เบิ่ง นั่นเป็นทางแยกเข้าไปหั่น มีเสียงปลาบ่อนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ หว่านอาหารให้ปลาครับ บรรยากาศดีอีหลีพี่น้อง สุดยอด ขึ้นแล้ว โอ้ สุดยอด พุ่นนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ป๊าด พ่อสวัสดีครับ <laughs> ป๊าด มีตัวใหญ่ๆ พี่น้อง นั่นน่ะ ตุ้มตำ ตุ้มตำ เฮ็ดงานต่อจักบาทก่อนครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ